สวัสดีค่ะ พบกับคลิปการสอนกิจกรรมถอดบทความเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กับโครงงานภาพพิมพ์จากสีธรรมชาตินะคะเอามาดูวิธีการถอดบทความให้อยู่ในรูปแบบของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่เชื่อมโยงกับโครงงาน เชื่อมโยงกับกิจกรรมของเรานะคะ กิจกรรมโครงงานสามารถถอดออกมาให้อยู่ในรูปแบบของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ดังนี้ค่ะ อันที่หนึ่งเลยหัวข้อนะคะ วิเคราะห์ถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ กิจกรรมค่ะ กิจกรรมต้องเขียนอย่างไร กิจกรรมก็คือชื่อโครงงานภาพพิมพ์จากสีธรรมชาติ ชื่อหน่วยการเรียนรู้ก็คือการพิมพ์ภาพจากวัสดุธรรมชาตินั่นเองนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้อยู่ในกลุ่มสาระของวิชาศิลปะชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ บรรทัดถัดมาก็คือของของในที่นี้ก็คือของเรานะคะ เด็กหญิง เด็กชายนะคะมาดูกรอบของเศรษฐกิจพอเพียง กรอบของเศรษฐกิจพอเพียงจะประกอบไปด้วยสามห่วง สองเงื่อนไขและก็สี่มิตินะคะ สามห่วงห่วงแรกก็คือความมีเหตุผลค่ะ มีเหตุผลในที่นี้หมายถึงว่าเหตุผลที่เราได้จัดทำโครงงาน เหตุผลในเรื่องของการ บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือในเรื่องของความหลากหลายของวัสดุธรรมชาติที่สามารถนำมาพิมพ์ภาพมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ อย่างเช่นในเรื่องของอ่านในอย่างเช่นบางคนเอาก้านกล้วยก็สามารถตัดก้านนั้นนะคะมา มาทำเป็นแม่พิมพ์ ลักษณะของก้านกล้วยที่เป็นแม่พิมพ์ก็จะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกับวัสดุธรรมชาติอื่นๆ เช่นดอกกระเจี๊ยบอย่างเงี้ยค่ะ ตัวพิมพ์แม่พิมพ์ธรรมชาติของเราก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ถัดมาค่ะ ข้อที่สอง ข้อที่สองก็คือความแตกต่างของวัสดุธรรมชาติ เมื่อนำมาพิมพ์ให้เกิดภาพจะเกิดชิ้นงานสร้างสรรค์ค่ะ เอาแม่พิมพ์เหล่านั้นล่ะค่ะมารวมๆกันแล้วก็มา พิมพ์ภาพเพื่อให้เกิดรูปภาพที่ อ่า มีลวดลายที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ต่อมามาดูห่วงที่สองค่ะ ของเศรษฐกิจพอเพียงห่วงที่สองก็คือในเรื่องของความพอประมาณ ความพอประมาณนะคะ ก็คือความพอดิบพอดี ความพอดิบพอดีข้อที่หนึ่งในการจัดทำโครงงานในที่นี้ก็คือภาพพิมพ์ตามเราอ่ะจะได้ภาพพิมพ์ตามที่เราต้องการ โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ก็คือเราได้ภาพพิมพ์นั้นมาเองเลยข้อที่สองสามารถเลือกวัสดุในการพิมพ์ได้อย่างไม่จำกัดตามความสนใจของเรา เราอยากได้รูปแบบไหนเราก็หาแม่พิมพ์ธรรมชาติในรูปแบบนั้นมาเองนะคะ ห่วงที่สามก็คือการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีค่ะ การมีภูมิคุ้มกันในที่นี้ถ้าตามหลักเศรษฐปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เกี่ยวข้องกับสังคม คุณครูก็ขอยกตัวอย่างในเรื่องของการออมนะคะ ภูมิคุ้มกันก็คือการสร้าง การสร้าง การเก็บ การออม การสร้างการเก็บการออม เก็บไว้เพื่ออะไร ออมไว้เพื่ออะไร เพื่อเราจะได้เอาไปใช้ในภายภาคหน้า ยามเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็เอาเงินที่เราออมไว้นั้นไปรักษา อันนั้นเราเรียกว่าการมีภูมิคุ้มกัน แต่ว่าการมีภูมิคุ้มกันในโครงงานของเราก็คือ เราสามารถนำวัสดุนี่แหละค่ะที่ได้จากธรรมชาติ มาสร้างสรรค์ชิ้นงาน และยังสามารถใช้สร้างสรรค์ชิ้นงานโดยไม่ต้องลงทุนในเรื่องของการซื้อแม่พิมพ์นั่นเองนะคะ ต่อมามาดูในส่วนของเงื่อนไขค่ะ เงื่อนไขแรกก็คือเงื่อนไขความรู้รอบรู้รอบคอบนะคะ ก็จะเกี่ยวเนื่องกับอะไร ข้อที่หนึ่งอย่างน้อยก็คือเราได้ศึกษาวัสดุที่ได้จากธรรมชาติมาเป็นแม่พิมพ์ อันนั้นก็คือความรู้ อันที่สองเรามีทักษะการทำงานอย่างสร้างสรรค์นะคะ ต่อไปเลยค่ะ เงื่อนไขข้อที่สองก็คือเงื่อนไขคุณธรรม คุณธรรมก็คือในส่วนที่เป็นหลักธรรมนั่นเองนะคะหนึ่งเรามีความอดทน มีความรับผิดชอบ เราก็จะได้ชิ้นงานนั้นมาสองมีความประณีตในการทำชิ้นงานค่ะ ความประณีตก็จะทำให้เกิดความสวยงามนำมาซึ่งผลงานที่ พึงพอใจนะคะ ต่อไปเลยค่ะสี่มิติกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งสี่มิติก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งด้านวัตถุค่ะสองด้านวัฒนธรรมสามด้านสังคมสี่ด้านสิ่งแวดล้อม มาดูด้านวัตถุนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับโครงงานก็คือการนำส่วนประกอบของพืชมาเป็นแม่พิมพ์ทำให้เกิดชิ้นงานสร้างสรรค์นะคะ วัตถุก็คือสิ่งที่เคลื่อนที่ได้ วัตถุก็คือสิ่งของ วัตถุก็คือวัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ต่อไปค่ะ ด้านวัฒนธรรม วัฒนธรรมเนี่ยเป็นการประหยัดต้นทุน วัฒนธรรมขนบธรรมเนียม การถ่ายทอด การสืบต่อนะคะ การรู้จักประหยัดอดออมไม่ฟุ่มเฟือย ฟุ่มเฟือยนะคะ ตรงนั้นนะคะ ถือว่าเป็นการประหยัดต้นทุนในการซื้อแม่พิมพ์มา พิมพ์ใช้งานเอง ต่อไปค่ะ ด้านสังคม สังคมแสดงว่าจะต้องเกี่ยวเกี่ยวเนื่องกับกลุ่มใช่ไหมคะ ถ้าพูดถึงสังคมนะคะ อ่ะ ก็ที่เกี่ยวข้องกับการถอดบทความของเรา ด้านสังคมก็อาจจะเกิดการยอมรับหรือติชม แสดงความคิดเห็นต่อชิ้นงานอย่างหลากหลายนะคะ ดูด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ ด้านสิ่งแวดล้อมก็คือการนำวัสดุธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เพื่ออะไร เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากร ทรัพยากรเหล่านี้ใช้ไปแล้วเป็นยังไงคะ ปลูกใหม่ทดแทนได้ง่าย แล้วก็ไม่ทำลายสภาพแวดล้อมด้วยนะคะ อันนี้เป็นคลิปการสอนให้นักเรียนได้รู้จักในเรื่องของการถอดบทความในรายวิชาศิลปะนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ